الحمد لله حمد الشاكرين وأثني عليه ثناء الذاكرين أحمده جل وعلا على منعه وعطائه على منعه وعطائه وفضله وإنعامه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นสาเหตุที่ดียิ่งที่สุดที่จะทำให้พวกท่านได้รับกับความสุขและความปลอดภัยท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับหนึ่งในความโปรดปรานหนึ่งในเนียมะห์อันยิ่งใหญ่ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้แก่พวกท่านนั่นคือความสงบสุขและความปลอดภัยและอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์คือผู้เดียวที่จะทำให้ผู้ที่หวาดกลัวนั้นได้รับกับความปลอดภัยเพราะอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าอาวะลัมยะเราอันนาญะอัลนาฮะรอมันอามินานี่พวกเขาไม่เห็นหรือว่าเราได้ทำให้เขตหวงห้ามเราได้ทำให้ดินแดนฮารอมนั้นเป็นสถานที่ได้รับความปลอดภัยวะยุตะคัตตะฟุนนาซุมินฮาวลิฮิมในขณะที่ผู้คนที่อาศัยอยู่รอบๆดินแดนฮารอมพวกเขากลับถูกเข่นฆ่าพวกเขาถูกลักพาตัวอาฟะบินบาติลิยุมินูนและพวกเขาจะยังศรัทธาต่อสิ่งที่เป็นเรื่องเท็จกันนั้นหรือวะบินิอ์มะติลลาฮิยักฟุรูนและพวกเขาจะยังเนรคุณต่อความโปรดปรานของอัลลอฮฺตะอาลากันอีกหรือท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับและอัลลอฮฺตะอาลายังกล่าวว่าอีกว่าอัลลซีอัฏอะมะฮุมมินญูอวะอามะนะฮุมมินคอฟอัลลอฮ์พระองค์คือผู้ที่ทำให้พวกเขารอดพ้นจากความหิวโหยและทำให้พวกเขาปลอดภัยจากความหวาดกลัวดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับความปลอดภัยที่มนุษย์จะได้รับจะต้องเคียงคู่กับการอีมานอยู่เสมอ นั่นแปลว่ายิ่งเรามีอีมานมากยิ่งเท่าใดเราจะยิ่งได้รับกับความปลอดภัยมากยิ่งเท่านั้นแต่หากว่าเรามีอีมานลดน้อยลงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเราก็จะลดน้อยลงไปแต่เมื่อใดที่เราไม่มีอีมานเมื่อนั้นก็จะไม่หลงเหลือความปลอดภัยแต่อย่างใดดังนั้นการศรัทธาหรือการอีมานนั้นคือสาเหตุที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับความปลอดภัยอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าอัลลซีนะอามานูวะลัมยัลบิซูอีมานะฮุมบิซุลมินอัลลอฮฺบอกบรรดาผู้ที่ศรัทธาโดยที่พวกเขาไม่ทำให้อีมานของพวกเขา เจือปนกับการอาธรรมที่หมายถึงการทำชิริกต่ออัลลอฮฺตะอาลา อัลลอฮฺบอกอูลาอิกะละฮุมุลอัมนุวะฮุมมุฮตะดูนชนเหล่านั้นพวกเขาจะได้รับกับความปลอดภัยและพวกเขาจะได้รับกับทางนำและอัลลอฮฺตะอาลายังกล่าวไว้อีกว่าฟะมันอามานะวะอัศละห์ดังนั้นผู้ใดก็ตามที่เขาอีมานศรัทธาและปรับปรุงตัวของพวกเขาฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนชนเหล่านั้นพวกเขาจะไม่กลัวเกรงสิ่งใดและพวกเขาจะไม่เสียใจท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับนั่นหมายความว่าเมื่อไรก็ตาม ที่เรามีอีมานที่ถูกต้องและสมบูรณ์โดยการที่เราปฏิบัติตามสิ่งที่เราเชื่อและเราศรัทธาเมื่อนั้นเราจะได้รับกับความปลอดภัยดังหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในวันที่ทำฮัจญะตุลวะดาฮัจญ์ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลได้กล่าวบอกว่าอะลาอุคบิรุกุมบิลมุมินเอาไหมเดี๋ยวฉันจะบอกให้พวกเจ้ารู้ว่าคนที่มีอีมานนั้นคือมีลักษณะแบบใดท่านรอซูลบอกมันอามินะฮุนนาสุอาลาอัมวาลิฮิมวะอันฟุซิฮิมคนที่มีอีมานคือคนที่มนุษย์อื่นๆปลอดภัยจากคนคนนั้นคือคนที่มนุษย์อื่นๆไม่ต้องกลัวว่าทรัพย์สินของเขาจะถูกคนคนนั้นลักขโมยไม่ต้องกลัวว่าชีวิตของเขาจะถูกคนคนนั้นทำร้ายท่านรอซูลบอกว่าวันมุสลิมุมันซะลิมันนาซุมินลิซานิฮิวะยะดิและมุสลิมคือคนที่ผู้คนทั้งหลายปลอดภัยจากลิ้นและมือของเขาวัลมุจาฮิดุมันจาฮะดะนัฟซะฮูฟีตออะติลลาห์และผู้ที่ต่อสู้ที่แท้จริงในหนทางของอัลลอฮ์คือคนที่ต่อสู้กับตัวเองในการที่จะทำให้เขาเชื่อฟังอัลลอฮ์วัลมุฮาจิรุมันฮาจรัลคอตอยาวัซซุนูบและผู้ที่อพยพที่แท้จริงคือคนที่หลีกห่างจากความผิดและการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับและเช่นเดียวกันการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจและการออกห่างจากการทำชิริกต่ออัลลอฮ์เป็นสาเหตุที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้เราได้รับกับความปลอดภัยเพราะอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวะอะดัลลอฮุลลซีนะอามานูมินกุมวะอามิลุศศอลิฮาตและอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงสัญญากับบรรดาผู้ศรัทธาและประกอบคุณงามความดีในหมู่พวกเจ้าว่าลายัสตัคลิฟันนะฮุมฟิลอารดกามัสตัคลฟันกามัสตัคลฟัลลซีนะมินกับลิฮิมแน่นอนเราจะให้พวกเขาเป็นตัวแทนสืบทอดอำนาจบนหน้าแผ่นดินเหมือนเช่นบรรดาบรรพชนของพวกเขาที่เคยมีอำนาจสืบทอดบนหน้าแผ่นดินมาแล้ววะลายุมักกินันนะฮุมละฮุมวะลายุกุมักวะลายุมักกินันนะละฮุมดีนะฮุมุลลซีรตฎาละฮุมและอัลลอฮฺตะอาลาจะทำให้ศาสนา ศาสนาที่พระองค์ทรงพอพระทัยเป็นที่มั่นคงและเป็นเกียรติสำหรับพวกเขาวะลายุบัดดิลันนะฮุมมินบะอดิคอฟิฮิมอัมนาและประการที่สามแน่นอนเราจะเปลี่ยนความหวาดกลัวของพวกเขาให้เป็นความปลอดภัยโดยมีเงื่อนไขที่สำคัญคือยะบุดูนะนีลายุชริกูนบีชัยอาโดยที่พวกเขาจะต้องกราบไหว้บูชาต่อข้าเพียงผู้เดียวและพวกเขาอย่าได้ทำชิริกต่อข้าเป็นอันขาดวะมันกะฟะรบะอดะซาลิกะฟะอูลาอิกะฮุมุลฟาซิกูนและผู้ใดก็ตามที่เขาปฏิเสธหลังจากนั้นเนรคุณหลังจากที่เขาได้รับความโปรดปรานแล้วคนคนนั้นคือคนที่กระทำความชั่วท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับนั่นแปลว่า ความปลอดภัยนั้นคือความเมตตาที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงประทานให้แก่บ่าวของพระองค์ดังนั้นเมื่อเรารู้เช่นนั้นเราจะต้องรู้ว่าเราทุกคนจำเป็นที่จะต้องวิงวอนขอความปลอดภัยต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นโดยเหตุนี้ทำให้เรารู้ถึงคุณค่าของการวิงวอนของการขอดุอาและความสำคัญของการดุอาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่ท่านนบีอิบรอฮีมบรรพบุรุษของบรรดานบี ได้วิงวอนขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะอิซกาละ وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا โอ้อัลลอฮ์ท่านนบีอิบรอฮีมอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าจงระลึกถึงขณะที่อิบรอฮีมได้กล่าวบอกว่าโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดให้ดินแดนนี้คือมักกะฮ์เป็นดินแดนที่ปลอดภัยด้วยเถิดวะจนุบนีวะบะนียะอันนะอบุดัลอัศนามและขอพระองค์ได้โปรดให้ตัวของข้าพระองค์และลูกหลานของข้าพระองค์รอดพ้นปลอดภัยออกห่างจากการกราบไหว้บูชารูปเจวิตด้วยเถิดโดยเหตุนี้เองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาที่เข้าสู่เดือนใหม่ในทุกๆเดือนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาที่เห็นจันทร์เสี้ยวท่านรอซูลจะกล่าวดุอาบอกว่าอัลลอฮุมมะอะฮลิลฮุอะลัยนาโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรด ได้โปรดทำให้การที่จันทร์เสี้ยวปรากฏในวันนี้นั้นบิลยุมนิวัลอีมานวัสสลามะติวัลอิสลามทำให้การที่จันทร์เสี้ยวปรากฏในวันนี้เป็นการปรากฏมาพร้อมกับความดีงามพร้อมกับการอีมานความปลอดภัยและพร้อมกับอันอิสลามร็อบบีวะร็อบบุกัลลอฮ์พระเจ้าของฉันคืออัลลอฮ์และพระเจ้าของเจ้าที่หมายถึงพระเจ้าของดวงจันทร์ก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกันและมีหะดีษที่รายงานจากท่านนบีซะอีดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าบอกว่าบรรดาซอฮาบะห์ได้กล่าวแก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันทำสงครามอะฮซาบในวันทำสงครามคอนดักในวันที่อาหรับ กุเรชและบรรดาพันธมิตรและบรรดาพวกยิวได้รวมตัวกันปิดล้อมนครมะดีนะห์ในสภาพที่บรรดาซอฮาบะห์หัวใจเนี่ยหลุดลอยขึ้นมาอยู่ที่ลูกกระเดือกบรรดาซอฮาบะห์ถามท่านรอซูลบอกว่าฮัลมินชัยอินนะกูลุกล่าวในสภาพที่หวาดกลัวถามท่านรอซูลบอกท่านรอซูลพวกเราจะต้องขอสิ่งใดกันไหมจะต้องขอดุอาแบบไหนกันบ้างฟะกัดบะลากะติลกุลูบุลฮานาจิรในสภาพที่หัวใจของพวกเราเนี่ยด้วยความกลัวเนี่ยมันขึ้นมาอยู่ที่ลูกกระเดือกแล้วท่านรอซูลบอกนะอัมใช่แล้วพวกเจ้าจงวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮุมมัสตุรเอาราตินาวะอามินรออาตินาโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดปกปิดความลับของพวกเราสิ่งที่พึงสงวนของพวกเราและขอพระองค์ได้โปรดทำให้สิ่งที่พวกเราหวาดกลัวนั้นได้รับกับความปลอดภัยด้วยเถิดดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับหลังจากนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาทรงส่งลมพายุมาทำลายพัดศัตรูและข้าวของของศัตรูกระจาย และศัตรูได้รับความพ่ายแพ้โดยกับลมพายุที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาในวันนั้นโดยเหตุนี้เองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในทุกๆเช้าและทุกๆเย็นท่านรอซูลจะขอดุอาบอกว่าอัลลอฮุมมะอินนีอัสอัลุกะลอาฟิยะตะฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์โอ้อัลลอฮ์ข้าพระองค์วิงวอนขอความปลอดภัยขอความสงบสุขทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์อัลลอฮุมมะอินนีอัสอัลุกะลอาฟวะวัลอาฟิยะตะโอ้อัลลอฮ์ข้าพระองค์วิงวอนขอความปลอดภัยและการอภัยโทษฟีดีนีในศาสนาของฉันวะฟีอะฮ์วะดุนยายะวะอะฮลีวะมาลีในศาสนาในดุนยาในครอบครัวและในทรัพย์สินของฉันอัลลอฮุมมัสตุรเอาราตีวะอามินรออาตีโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้ปกได้โปรดปกปิดความลับและสิ่งพึงสงวนของข้าพระองค์ได้เถิดและขอพระองค์ได้โปรดให้ข้าพระองค์รอดพ้นจากความหวาดกลัวในสิ่งที่ข้าพระองค์กลัวได้เถิดอัลลอฮุมมะฮฟัซนีมินบัยนิยะดัยะวะมินคัลฟีวะอันยะมีนีวะอันชิมาลีวะมินฟาวกีวะอะอูซุบิอะซะมะติกะอัลอุกตาละมินตะฮตีและขอพระองค์ได้โปรดรักษาข้าพระองค์ทั้งสิ่งที่ข้าพระองค์จะเผชิญข้างหน้าข้างหลังข้างขวาข้างซ้ายและด้านบนและจากการที่ข้าพระองค์จะถูกลงโทษจะถูกลงทัณฑ์ที่มาจากเบื้องใต้ของข้าพระองค์โดยเถิดดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือสิ่งสำคัญที่พวกเราจะต้องรักษาในชีวิตของพวกเราและประการถัดมาสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับความปลอดภัยนั่นก็คือการยึดมั่นอยู่กับญะมาอะห์ ญะมาอะห์ที่หมายถึงกลุ่มคนที่ยึดมั่นอยู่บนแนวทางที่ถูกต้องและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้นำเพราะนั่นแหละจะทำให้เราได้รับกับความปลอดภัยและพวกเราจะไม่ได้รับกับความปลอดภัยตราบใดที่เราไม่มีญะมาอะห์ที่อยู่บนแนวทางที่ถูกต้อง และจะไม่นับว่าเป็นญะมาอะห์ตราบใดที่ไม่มีผู้นำและจะไม่นับว่าเป็นการปฏิบัติตามผู้นำหากว่าเราไม่ปฏิบัติตามและไม่เชื่อฟังต่อผู้นำโดยเหตุนี้ท่านรอซูลกล่าวบอกว่าซะลาซุนลายุฆัลลายุฆัลลุอะลัยฮินนะกัลบุมุสลิมท่านรอซูลบอกมีอยู่สามประการด้วยกันผู้ใดก็ตามที่รักษาสามประการนี้ได้หัวใจของเขาจะสะอาดบริสุทธิ์จากการคดโกงจากความบิดพลิ้วจากความชั่วประการแรก ท่านรอซูลบอกว่าอิคลาสุลอามัลิลิลลาห์นั่นคือการกระทำคุณงามความดีด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์วะมุนาซะฮะตุอะอิมมะติลมุสลิมีนสองคือความบริสุทธิ์ใจที่มีต่อบรรดาผู้นำของมุสลิมสามวะลุซูมินวะลุซูมีญะมาอะติฮิมและก็การยึดมั่นอยู่กับญะมาอะห์ที่อยู่บนแนวทางที่ถูกต้องฟะอินนัดดะอวะตะตุฮีตุมินวะรออิฮิมนั่นก็เพราะว่าดุอาของบรรดาผู้ศรัทธาจะห้อมล้อมผู้นำและบรรดาคนที่ปฏิบัติตามผู้นำให้รอดพ้นจากแผนการของชัยฏอนและการหลงทางดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับประการถัดมาสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับความปลอดภัยนั่นก็คือการที่เราจะต้องหันกลับไปหาบรรดาผู้รู้ผู้รู้ที่มีความรู้อย่างถ่องแท้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประชาชาติอิสลามโดยรวมที่อาจจะเกิดทั้งความปลอดภัยหรืออาจจะเกิดทั้งความหวาดกลัวเพราะนี่เป็นคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าวะอิซาจาอะฮุมอัมรุมมินัลอัมนิอาวิลคอฟิอะซาอูบิอัลลอฮฺบอกว่าและเมื่อมีเรื่องใดมาอย่างพวกเขาเกิดเรื่องใดในหมู่พวกเขาไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่ปลอดภัยหรือเป็นเรื่องที่ทำให้พวกเขาหวาดกลัวพวกเขาก็แพร่กระจายจะพูด สิ่งต่างๆเหล่านั้นออกไปอัลลอฮ์บอกว่าเรารดดูฮุอิลัรรอซูลวะอิลาอุลิลอัมริมินฮุมอัลลอฮ์บอกหากว่าพวกเขาหันกลับไปหารอซูลหันกลับไปหาผู้ปกครองในหมู่พวกเขาละอาลิมะฮุลลซีนยัสตัมบิตูนะฮูมินฮุมแท้ที่จริงบรรดาผู้รู้ที่วินิจฉัยปัญหาศาสนาในหมู่พวกเขาจะรู้ดียิ่งในเรื่องดังกล่าวอัลลอฮ์บอกว่าลาลาฟัดลุลลอฮิอะลัยกุมวะเราะห์มะตุฮ์หากไม่ใช่เพราะว่าความโปรดปรานของอัลลอฮ์และความเมตตาของพระองค์ที่มีต่อพวกเจ้าแล้วลัตตะบะตุมุชชัยฏอนอิลลากอลีลาพวกเจ้าจะปฏิบัติตามชัยฏอนกันทั้งหมดนอกจากคนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงขอบคุณต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเถอะครับต่อความโปรดปรานต่อความปลอดภัยต่อความสงบสุขที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้แก่พวกเราเพราะการขอบคุณนั้นจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เรานั้นยังคงได้รับกับความปลอดภัยและจะทำให้เรานั้นได้รับกับความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นและได้รับกับความโปรดปรานมากยิ่งขึ้นเพราะอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่าวะอิซตะอัซซะนะร็อบบุกุมละอินชะกัรตุมละอะซีดันนะกุมวะละอินกะฟัรตุมอินนะอะซาบีละชะดีดและจงประกาศว่าพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าพระองค์ได้ทรงกล่าวว่าหากว่าพวกเจ้าขอบคุณ ข้าจะเพิ่มพูนให้แก่พวกเจ้าอย่างแน่นอนแต่ถ้าหากพวกเจ้าปฏิเสธแท้ที่จริงการลงโทษของข้านั้นช่างรุนแรงยิ่งนักดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับเมื่อไรที่มนุษย์อย่างเราแลกการอีมานด้วยกับการปฏิเสธแลกการเชื่อฟังด้วยกับการฝ่าฝืนเมื่อนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาจะเปลี่ยนแปลงความสงบสุขและความปลอดภัยให้เป็นความหวาดกลัวเพราะพระองค์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวะดะรบัลลอฮุมะซะลันกอรยะตันกานัตอามินะตันมุตมะอินนะห์อัลเลาะห์ตะอาลายกตัวอย่างหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีความปลอดภัยมีความสงบสุขมีความสบายใจยะตีฮาริซกะฮุและริซกุฮารอกดันมินกุลลิมะกานในทุกๆเช้าพวกเขาจะได้รับปัจจัยยังชีพมีริสกีที่มาจากทุกหนทุกแห่งฟากาฟารัตบิอันอุมิลลาห์แต่แล้วพวกเขากับเนรคุณต่อความโปรดปรานของอัลลอฮ์ฟะอะซากะฮัลลอฮุลิบาซันจูอิวัลคอฟิบิมากานูยัสนะอูนอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์จึงทำให้พวกเขาลิ้มรสกับความหิวโหยลิ้มรสกับความหวาดกลัวอันหนึ่งมาจากน้ำมืออันหนึ่งมาจากความผิดที่พวกเขาได้ก่อขึ้นอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินวะคอตีอะฮ์ฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับมีอยู่สามประการด้วยกันเมื่อไรก็ตามที่ชีวิตของเรามีสามประการนี้ในทุกๆวันคนคนนั้นประหนึ่งเหมือนกับว่าเขาได้ครอบครองโลกดุนยานี้เอาไว้นั่นคือความปลอดภัยนั่นคือการมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีริสกีที่พอเพียงในแต่ละวันเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันอัศบะฮะมินกุมอามินันฟีซิรบิฮ์ผู้ใดก็ตามในหมู่พวกเจ้าที่เขาตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมาในตอนเช้าในสภาพที่พวกเขาได้รับกับความปลอดปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินมุอาฟาฟีญะซะดิฮ์สุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโรคอินดะฮูกูตุเยามิฮิเขามีอาหารพอเพียงในวันนั้นท่านรอซูลบอกฟะกะอันนะมาฮิซัตละฮุดดุนยาปะหนึ่งเหมือนกับว่าคนคนนั้นได้ครอบครองดุนยาเอาไว้แล้วนั่นหมายความว่าผู้ใดก็ตามที่แต่ละวันเขามีทั้งความปลอดภัยมีทั้งสุขภาพที่แข็งแรง และเขามีอาหารพอเพียงในแต่ละวันคนคนนั้นไม่ต้องการสิ่งใดอีกแล้วในโลกดุนยานอกเหนือเสียจากว่าการขอบคุณและการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นโดยเหตุนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายลองพิจารณาดูสิครับว่าทำไมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เริ่มความโปรดปรานสามอย่างนี้ท่านรอซูลทำไมไม่เริ่มด้วยกับริสกีทำไมไม่เริ่มด้วยกับสุขภาพที่แข็งแรงแต่ทำไมท่านรอซูลเริ่มด้วยกับความปลอดภัยนั่นหมายความว่ากี่มากน้อยพี่น้องพี่น้องของเรามีความปลอดภัยพี่น้องของเรามีริสกีพี่น้องของเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแต่ปรากฏว่าไม่มีความปลอดภัยและเราจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ทั้งๆที่สุขภาพแข็งแรงทั้งๆที่มีปัจจัยยังชีพในสภาพที่บ้านเมืองไม่มีความปลอดภัยได้อย่างไรดังนั้นนี่คือความโปรดปรานดังนั้นนี่คือความเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้แก่พวกเราพวกท่านทั้งหลายจงขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเถอะครับที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานความสงบสุขประทานความปลอดภัยให้แก่พวกเราโดยกับการเชื่อฟังและปฏิบัติตามพระองค์และออกห่างจากสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามและปฏิบัติตามแนวทางของนบีของพระองค์และนั่นแหละจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้พวกเรานั้นได้รับกับความสงบสุขและความปลอดภัยและความผาสุกและความสุขที่แท้จริงทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบี يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.